เกมใหม่ด้วยแล้วผมรอเกมหนึ่งมานะ เห็นเขาประกาศว่าจะลงนั่นเอง เป็นเกมอนิเมะที่ผมชอบมากนั่นก็คือเกม Black Clover นั่นเอง ใช่ครับเกมนั่นแหละ ผมรอเกมนั้น ผมรอเกมนั้นแหละ แต่ว่าผม อันนั้นอยู่ไง มันยังไม่มา ผมคือแบบ คือเห็นภาพมันสวย แล้วเขาบอกว่าเกมนั้นมันเป็นแนว OMG ทุยแนว Open World นะ เหมือนเกม เกมหนึ่งอะ เกมนั้นชื่อว่าอะไรฮะ ตอนนี้กำลังฮิตอยู่ ถึงในคอมกันนั่นอะเกมแนว Open World แบบต่อสู้อะต่อสู้แบบ Turn Based ต่อสู้แบบสลับเอานะ หรือไม่ก็ Turn Based แบบนี่แหละ คือ Open World แล้วก็ Turn Based แบบเนี้ย ไม่รู้กันมันเป็นแนวแบบไหน แต่เห็นเขาบอกเป็น Open World แน่นอน ผมดูตัวอย่างมาแล้วก็ ภาพใช้ได้นะ แต่ตอนนี้ก็หาเกมอนิเมะมาเล่นนะ ก็ผมมีอยู่2เกมก็เกมดราก้อนบอลกับ เกมนี้ที่มาโหลดนะ ผมก็เลยโหลดเกมนี้มาด้วยนะ หาเกมแนวอนิเมะมาเล่นสักหน่อยนะ ระหว่างนี้ทุกคนก็รอโหลดกันนะ เพราะว่า ใช้เวลาหน่อย นี่หนึ่งนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้านานเกินไปเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่โหลดเสร็จแล้วกันนะฮะ ก็ ต้อง พูดคำว่า เสร็จจะเสร็จแล้วนะ ก็ใช้เวลานานพอควรนะถ้าเน็ตช้าก็นานนาน1ชั่วโมงเลยครับ เกิน1ชั่วโมงด้วยซ้ำ 2-3 ชั่วโมงกินเวลาไปเยอะ แล้วก็ ใช้เวลานานพอสมควรนะ ก็ อีก2%เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันแล้ว ทำไมกันเหรอเพราะว่า ฉันก็คือ คนพิพากษานั่นเองไม่ใช่คนละเกม มา ฉันจะเป็น นักดาบ แห่งการหลงทางให้ได้เลยเอาได้มาโซโล่ ได้มาโซโล่สัก เอาเลย มาผิดเรื่องหรือเปล่าเราเนี่ย อะไรมา เหลืออยู่ประมาณ 2% 2% 1% ฮะ 99 แล้วก็100โอเค ก็เต็มแล้วนะ แต่ว่ามันโหลดอีกขั้นนะ อันนี้ก็ประวัติแต่ละคนใน ก็ถ้าใครแปลได้ก็แปลนะ ส่วนผม ยังนะ ยังแปลไม่ออกนั่นเอง อ่านได้บางคำด้วย แปลไม่ได้ดิสิ มันลำบากเหลือเกิน อ่านได้แต่แปลไม่ได้ มันใช่เหรอ ใช่ครับ ผมนี่แหละ คนหนึ่ง เพลงในเกมผมไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์หรือไม่นะ แต่ผมจะลดเสียงแบบเบาเบามาก เนี่ยกินจะปิดเสียงอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้แหละ นะ ถ้าเบาเกินก็เบาอะแต่เพลงเริ่มต้นน่าจะลิขสิทธิ์นะ เพราะว่ามันมีแอนิเมชันด้วยอะไรนะ ก็น่าจะลิขสิทธิ์ ผมเลยต้อง พูดยาวๆไป ตอนนี้ก็เราโหลดอีกขั้นหนึ่งนะ ไม่รู้จะโหลดหลายซับซ้อนเหลือเกินนะ ก็เราไปต่อ โอ้ ต่อไปต่อเข้าเกมเลยดีกว่า โอเค เจอกันนะ ว้าวกว่าจะมาได้ ต้องรีเกมเข้าใหม่เลยเนี่ย ให้ตายสิ โอ้โห
ソードアートオンラインアンリーシュブレイディ。
กว่าจะเข้ามาได้ ต้องรีเกมมาใหม่เลยให้ตาย มา รอต่อเหมือนเดิม โอเค ตัดไปตอนที่เข้าได้แล้วกัน โอเค มาสักที อ่ะ ได้เข้าเล่นกันสักที กว่าจะโหลดนะ จะโหลดได้ ไปกัน Let's go. Yeah. กลายเป็นเกมโกงไปตอนไหนวะ โอเค มาแล้ว Yeah. Yeah. มาก็ปกติฮะ คือจะเพลย์หรือว่าสคิป อันนี้เพลย์แล้วกัน
มือเจ๊กับนายเปิดไฟเด้อ กดโทรศัพท์หาสาว
ไม่ใช่ ยายผม
หาสาว หาข้อมูลน่ะ
ไม่ใช่ชักหน่อย ยายของผมอะ
นายเปิดดีกว่า
เมื่อกี้เสียงยายผมอะ มา ก็เล่าเรื่องราวอะ ถ้าใครอยากอ่านประวัติก็อ่านได้อะ เพราะผมแปลไม่ได้นั่นเอง เดี๋ยวนะ อ่านไม่ทันก็ขอโทษด้วย เพราะว่าจะรีบไปนั่นเอง รีบ รีบ คนรีบโว้ย สคิปแม่งดีไหมเนี่ย รอนนี่คืออะไร เรื่องย่อ อ๋อ ไม่ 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 ออโต้แม่ง มา ใช้ออโต้อะไรมา ใครอ่านได้ก็อ่านไหมฮะ auto replay auto นะ เป็นเกม VR อันดับหนึ่งโอเค ก็อยากเล่นอยู่นะแต่ว่า มันยังไม่มีอ่ะ ถ้าประเทศไทยเราเอ้ยถ้าประเทศ เรามี ผมมีตังค์เมื่อไหร่ซื้อคนแรกเลย ไม่ใช่หมดก่อนนะโอ้โหอดเลยนะเราเนี่ยอดสัมผัสเลย เกม VR ที่สมจริงที่สุดในโลก ที่เราตายก็ตายไปเลยเราไม่ใช่เกมนั้นมันโหดร้ายเกินไป นะ ถ้าญี่ปุ่นจะพัฒนาอะไรแบบดีๆก็อย่างเช่น จอโทรทัศน์โทรศัพท์สามารถสัมผัสได้อะแบบ ความรู้สึกข้างในได้อะ จะดีมากเลย ทำไมอะ ไปต่อไง ต่อไปตอนหน้าตำรวจแล้วเกม ใช่ผม มา เราก็มาดูเรื่องราวนิดหน่อยนะ สตอรี่นิดหน่อย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันตรงหรือเปล่าผมขอ skip ละกันนะ ก็ถ้าใครอยากไปดูก็ไปดูในเกมได้เลยนะ โอเค ผมก็จะมาเล่นแบบ เนื้อเรื่องกันนั่นเองก็ ไม่ใช่เนื้อเรื่องสิเล่นแบบต่อสู้ไม่แปลเนื้อเรื่องยี่ คนอะไรว่าเล่นต่อสู้ไม่แปลเนื้อเรื่อง นี่คือบรรยากาศในเกมอะอันนี้เขาจะสอนวิธีการเปิดนั่นเอง กดไปตรงนี้ ตัวเกมก็จะมีสอนเล็กๆน้อยๆนะก็ แล้วแต่ ก็กดไปเลยนะ เขาให้กดก็กด ครั้งแรกจะฟรีอยู่แล้วแล้วมันก็จะได้ของเทพเลย เจ้าหญิงเดินมาไม่ใช่เลยคนรับใช้ หน้าตาเขาสวยดีนะ ไปกันเลย สนใจมาเป็นบอดี้การ์ดฝั่งเราไม่ใช่ เมดของฟางไหมล่ะ มีพลังเวทด้วยไป ขั้นแรก เมืองโอ้โหเมืองอันใหญ่ใหญ่ โอ้โห โอ้โหแต่ละเมือง ประตูสีฟ้าซะด้วยเรา มาอันแรกมันก็ต้องได้ของดีโอ้โห ไปเก็บเลี้ยงได้เธอละ ทุย ใครว่านี่3ดาว ผมก็ไม่รู้ตัวละครนะรู้แต่บางตัวอย่างเช่นตัวหลักนั่นเอง ตัวประกอบใครรู้ก็ใครดูเรื่องนี้แล้วรู้ตัวประกอบก็ บอกด้วยโอ้โหซ้ำ มันเป็นซ้ำอะไรเนี่ยก็คือใครวะเนี่ย ไม่รู้จักโว้ย3ดาว อัศวินชุดเกราะ อีกแล้วเหรอเนี่ย เด็กไร้บ้านทุย มาตัวเทพของเรายังไงก็ได้อยู่แล้วโอ้โห
先輩から教わったこと忘れません。
น้องคนนี้ จำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่า
システムコード
อยู่ในเรื่องพระเอกแน่นอน
ジェネレートルミナスエレメント。
เยอะ เป็นสายเวท ปิ้ว คาบิฮาบิห้ามือเดียวเอาไม่ใช่ โอ้โหน่ารัก
少しは
น่ารัก
成長できたでしょうか。
มี FBI หรือเปล่าครับ ใครเคาะประตูวะ
大丈夫、
ผม
先輩とたっぷり修練したんだから。
ไม่ใช่นะ นี่มันเป็นเกมครับครับผม โอเคได้น้องมาโอ้โห ภาพกราฟิกสวยขึ้น เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่เคยเล่น ก็ภาพกราฟิกก็สวยนะฮะ สวยมากเลย เมื่อกี้เนี่ย อะไรเนี่ย เย็นแล้วกัน ไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษ คืออยากให้ทุกเกมเป็นภาษาไทยจะดีมากเลยอะไรเนี่ย อันนี้อ๋ออาวุธ ใช่เราต้องเปิดหาอาวุธด้วยนะมา เกมนี้เราต้องเปิดหาอาวุธด้วยด้วยการ มันจะมีฉากคนตัดต้นไม้ในหนึ่งฉากนี้ผมก็จะไม่ได้ฉากที่คิริโตะเราทดสอบดาบได้ ไปกันเลย คิริโตะทดสอบดาบนี่เอง ก็คือทดสอบความคมนั่นเอง ดาบแรกก็ได้ของดีนะ2ดาวทุย ดีมากเลย ให้ตาย นี่มันมีดาบเละๆนี่เห็นไหม ทำไมไม่ให้ดาบนึกฉันน่ะ โธ่เพื่อน ชีวิตมันเศร้า มือใหม่ก็เป็นอย่างนี้ โอเค อันนี้เขาจะสอนเรื่องจัดทีมหรือเปล่า เกม Open World ทุกแนวอ๋อไม่ใช่ดิ ใส่อาวุธอ๋อโอเค ใส่อาวุธใส่อาวุธนายได้ดาบดีนายก็ใส่ดาบดีไปสิเพื่อน กดอัปเกรดด้วย ไปให้หมดเลย ดื่ม เอาเพิ่มเสียงเกมสักหน่อยแล้วกัน โอเค โอ้ดังไปหน่อย สำนี้คงได้ยินใช่ไหม โอเคนะ ได้ยินสินะ ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยเพราะว่าตอนโหลดตอนนั้นผมเปิดพัดลมเอง ผมไม่ได้เปิดนั่นเองเย้ อันนี้ก็สอนอะไรเนี่ย อีเวนต์ อ๋อ การไปแบบหาวัตถุดงถุดิบใช่ไหม โอเคเข้าใจละ โอ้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 อะไรวะเนี่ย โอเค การสอนเสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหม ยังจะมีอีก ยังจะไม่เสร็จอีก อยากอิสระโว้ย ช่วงเวลาที่เกลียดที่สุดนั่นคือการสอนเอง อ๋อ มีอันนี้ด้วยแฮะ season pass ผมเรียก season pass แล้วกัน มี season pass นี่เหรอ คาดว่ามันต้อง เติมกันซะบ้าง เป็นน้องที่ อนาคตกว้างไกล อ่ะ กดผิดต้องรับของให้หมดก่อน เอาละจะได้เล่นเกมเพย์ไหมเนี่ยวันนี้ อะไรอีกเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้
先輩への贈り物です。
เห็นอะไรหรือเปล่า ทุกคน
運んできましょうか。
มันต้องเปิดแล้ววะ ก่อนอื่นต้องเปิดการ์ดฟรีก่อนนะ ตัวฟรีนะ ตัวฟรี นี่ ตัวฟรีตัวนี้
มาทำงานในวันไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ครับ อะไร เปิดการ์ดฟรี การ์ดแรก let's go เปิดไปเลย มีใบเดียวเว้ย ไป น้องเดินมา
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
กดสิจ้า
かしこまりました。システムコール、
เอาล่ะ
Generate Aerial
เปิดพลังเกต แสง
Burst Element。
ไป ชั้นแรก เมืองปกติ ปกติ ก็ปกติ โอ้โห น่าจะได้เกลือมั้ง ไป ประตูเงิน ไอ้ประตูทองแดง โอ้โห เกลือจริงด้วย มาทำไมวะนี่ ไม่เป็นไร ประเด็นเราไม่ได้อยู่ไอ้หมอนั่น ประเด็นเราอยู่2แพ็คนี้ นี่แพ็คนี้ มา let's go การ์ดฟรีนะ มาต่อฮะ
お待たせいたしました。
เปิดรัวๆ
何階をご利用でしょうか。かしこまりました。
ไป ไม่ได้เล่นกันสักทีวันนี้
システムコール、Generate Aerial
เอาเป็นการเปิดตัวแล้วกันวันนี้
Burst Element。
ไป ประตูแรก เมืองปกติ ไม่มี เฮ้ย มีคิริโตะต้องมีของดี โอ้โห ประตูสีทอง โอ้โห โอ้โห ของดีฮะ เขาคือ
この世界の人たちを守りたい。
โอ้คิริโตะนั่นเอง โอ้โห ร่างนี้เนี่ย
エンハンスアーマメント。
อ๋อร่างที่ เท่ ร่างนี้เท่ ต้องได้ทุกคนมั้งร่างนี้ ได้ทุกคนอยู่แล้วนะ น่าจะใช่ เพราะรหัสก่อนก็
負けるわけにはいかないんだ。
รหัสที่เคยเล่นก่อนที่มัน อีกอันหนึ่งที่ผมเคยเล่นมัน
この世界の人たちを守りたい。
ได้อยู่มันก็ได้เหมือนกัน มา เดี๋ยวอันนี้สิ ขอให้ได้แบบเมื่อกี้ไหม อ๋อเลือกเหรอ เลือกเลยเหรอ โอ้เป็นการเลือกว้าว ดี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  เอาเวอร์ชันนี้สิ ไป
お待たせいたしました。かしこまりました。
ไปฮะ
システムコール。バーストエレメント。
ไปฮะ เป็นการเลือก ประตูกิ๊กก๊อกธรรมดา ชึบ ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นการเลือกครับ นี่ ล่างปีก ฟอ ตีม อย่า อย่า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  จ้า จ้า จ้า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  ไปกันเลยเพื่อน โคตรสวย ดีแล้วที่เราเลือกโอ้โห ฉากจบโคตรสวย
何度でもかかってこい。
เลือกตัวถูกจริงๆ
受けてみろ。
โอเคหมดแล้วนะ ใช่ มา ต่อไปดาบมีเปล่า อันนี้มีฟรี อันนี้75อันนี้ก็75เอาฟรีก่อนฟรี ไปเลยฟรี ฟรีไปกันเลย ตัดไม้กันอีกแล้วนะ ทดสอบดาบกันหน่อย เฮ้ย กดเลยโอ้โหดาบเดิมนะ ผ่าไป เปิดมาเป็นโอ้โหดาบโคตรดีฮะ2ดาวทุย ดาบที่2โอ้โหไม่ใช่ดาบและหอกครับโอ้โห เอ้ยขอดาบธนู เมื่อขอดาบเนี่ย ธนูฮะ โธ่ อึ๊บ มีดสั้นไอ้ตายสิ ดาบก็จริงนะแต่ดาบไอ้นะน้อง มันต้องดาบอย่างนี้สิ2 ดาวแต่เท่ โอ้โหนี่มันเรียกหอกหรือดาบหรือไม้ตะบองวะนี่ เอาไปยิงใครวะนั่น มีแต่ธนู ให้ตาย ดาบหายไปไหน มันต้องดาบอย่างนี้สิ กว่าจะมีดาบเทพให้ตายสิ มา ตอนนี้หมกมุ่นกับอันนี้อ๋อเปิดต่อได้เรื่อยๆนะหนู อันนี้ใช้การ์ดเอาโอเค อันนี้เปิดต่อได้เรื่อยๆว้าวดี ไม่เป็นไรเรา มาหานี่กันดีกว่า มาหานี่กันดีกว่า เปิดอะไรดีว่าชุดนี้ มันต้องจัดหรือเปล่าเราอะ มันต้องจัดหรือเปล่าอะชุดนี้อะ คิดหนักแล้วอะ ต้องจัดหรือเปล่าอะ มา มันต้องจัดแล้วเพื่อน ไป เดินมาขอดีๆนี่คือการเอาจริง
お待たせいたしました。何階をご利用でしょう。
3 2 1ทุกคนกดครับ
かしこまりました。
ไม่ข้ามอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่า
システムコール、
มัน
Generate Aerial Element。
คอยได้ของดีอยากเกลือก็พอ เดี๋ยวนะทำไมมัน
Burst Element。
ปกติ เมืองแรก โอ้ปกติไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม แล้วก็ไม่เพิ่มแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วก็ประตูโอ้โห เห็นสภาพแล้วกูรู้เลยว่ามันต้องได้ของไม่ดีแน่นอน น้อง3 ดาวโอเค มึงมาทำไม ตัวประกอบยัง กอบ โอเค ได้น้องมา2 ตัว ตัวประกอบอีกตัว น้องน่ารัก3 ดาวเลยนะ มันได้สูงสุดแค่3 ดาวนี่แหละอ้าว ว้าวนกสวยนกสวย ตะลุง2 ดาวอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยดี ได้อาซึนะแล้วเป็นไงอาซึนะ3 ดาว โอ้โห250เห็นแล้วท้อใจ รู้ยี่น่าจะเปิดอันนี้ดีกว่า แม่ง ไปเปิดฟรี เปิดฟรีกันอีก ไป ฟรี กดเลยฮะกดอย่างไวฮะ ทำไมอ่ะมันฟรีฮะ ดาบแรกก็ไม่ใช่ดาบแล้ว แต่ได้3 ดาวเลยนะ ดาบคู่แต่แม่งไอ้เหี้ยคู่คนละแบบ ดาบที่ ดาบที่อีกแล้วโอ้3ดาวเยอะนะทีนี้2ดาว จัดให้ ธนู มาทำไมวะนี่ ดาบจริงๆดาบ ผมว่าคลิปนี้เป็นคลิปเปิดแล้วแหละไอ้เหี้ย โอ้โหไปทุบหัวใครครับพ่อ ไปทุบหัว ประเทศผมได้ไหมครับ ตะบองเมื่อกี้เอามาทุบหัวลุงข้างบ้านผม ธนู3ดาว โอเคหมดนะฮะได้ของ3ดาวได้ดีฮะก็ คลิปนี้เป็นคลิป ยังไงก็ไม่รู้ มา ถ้าพอก็เปิดรอบสุดท้าย อ๋อนี่ฟรีอ่ะ เหมือนจะฟรีแต่ ไม่อยากเปิดเลยเรา อ๋อฟรียิงด้วยมา ถ้าฟรีแล้วก็ กดไปเลย ถ้าฟรีก็กดไปเลยนะครับ
かしこま
กด skip ไปเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่อยากดูอะไรอีกแล้วนะ
ファーストエレメント。
โอ้ยกะว่าจะจบแล้วแต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหเห็นตอนเที่ยงอย่างนี้ มา มันต้องได้ของดีแล้วแหละ จังหวะนี้ ไม่ใช่เอง ไม่ใช่เธอนะชาวน้อง มาอีกแล้วเธอ อยากอยู่ตี้ฉันขนาดนั้นเลยโอ้อาซึนะ ผมจำได้แค่ตัวละครหลักนะครับ นั่นคือ3คน อาซึนะคิริโตะแล้วก็ เพื่อนของคิริโตะที่ใช้น้ำแข็ง ตอนนี้ยังนึกชื่อไม่ออก ตัวใหม่ตัวใหม่ พระอาทิตย์ยามเย็นมันต้องมีอะไรดีๆสิ ไม่ใช่พวกทหารกิ๊กก๊อกแถวนี้ หรือว่าการันตี3ดาว การันตี3ดาวเปิดอีกที่ Let's go มันประตูฟ้ามันไม่ใช่ประตูทอง
お待たせいたしました。
skip
かしこま
skip ใหม่
ファーストエレメント。
ชื่อตอนค่ำขอตอนค่ำได้ไหมโอ้โหเช้า เช้าอย่างนี้ จะให้ผมทำอะไรกินครับพี่น้อง skip เลยแล้วกัน หมดโอกาสแล้ว ที่ต้องกดไป ไม่มีอีกแล้ว ที่ให้กดใจ โอเค จบคลิปจริงๆแล้วคราวนี้ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ และถ้ากดไลค์กดซับแล้ว ถ้ากดไลค์กดซับแล้ว และอยากติดตามคลิปของผมนะ ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม